สวัสดีครับวันนี้เราก็มาส่งรถกันนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมก็ขออนุญาตสอบถามพี่ป้อมนิดนึงว่ารู้จักบอสได้ยังไงครับพี่ป้อม
ติดตามจากในเพจค่ะ
อ๋อแล้วก็
ก็ดูตอนนั้นมีความสนใจในส่วนของ Benz GLA อยู่แล้ว
ครับ
ก็เข้าไปดูก็เห็นน้องบอสในเพจมี บุคลิกแล้วก็ ความสนใจในส่วนของการดูแลลูกค้าเนี่ยค่อนข้างดีก็เลยติดต่อเข้าไปแล้วก็เข้าไปดูรถค่ะ
อืมแล้วได้รับบริการจากบอสแล้วพี่ป้อมรู้สึกยังไงบ้างครับตั้งแต่วันแรกที่เจอเลยที่ไปจองรถคันนี้กัน
ดีมากเลยค่ะเพราะว่า ไม่เคยมีประสบการณ์ในส่วนของการขับเบนซ์ก็ได้รับคำแนะนำจากน้องบอสทุกขั้นตอนเลยค่ะตั้งแต่ตอนรับรถเราต้องเตรียมอะไรบ้างการเตรียมเอกสารอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็น้องบอสให้ติดตามดูรายละเอียดของรถเนี่ยให้ตลอดเวลาในช่วงก่อนที่จะออกรถมาในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับ ส่งมอบ ครับผมแล้วอย่างนี้พี่ป้อมกล้าที่จะแนะนำลูกค้าที่ดูอยู่ไหมครับว่ามั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับบอสเนี่ยคือบริการดีแน่นอนเลยครับกล้าที่จะแนะนำไหมครับผม
มั่นใจได้เลยค่ะถ้าสนใจจะออกรถเบนซ์เนี่ยแนะนำติดต่อน้องบอสได้เลยนะคะเซลล์ท่านนี้นะคะดูแลลูกค้าได้ดีทุกท่านติดตามจากในเพจได้เลยค่ะ
อ๋อยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่ป้อมมากๆนะครับขอบคุณพี่กิตชนันท์มากๆนะครับขอให้รถคันนี้นะครับนำพาเงินทองแล้วก็เป็นความสุขของครอบครัวนะครับผมแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางครับผมยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดี่ครับ
คะ